คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ด ประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต เพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตเน้นการเฝ้าระวัง และแจ้งเบาะแสทุจริตต่อหน้าที่โดยเครือข่ายภาคประชาชน วันที่ 16 กันยายน 2568 ณ ห้องประชุมโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นายกุล ภาคเดียว ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต พร้อมด้วยพันเอก ดร.สิน ศรีโสม ประธานโค้ชสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ด พันตำรวจเอกวัชรินทร์ ชาววงศกร โค้ชสตรอง นายสมเกียรติรัตนเมธาธร โค้ชสตรอง และอดีตกรรมการปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ดร.อิสเรศ จินฤทธิ์ เลขานุการโค้ชสตรอง นายจักรพันธ์ ชินสมบัติ ประธานกรรมการชมรมสตรอง นายอนันต์แก่นเจริญทราย ที่ปรึกษาชมรมสตรอง โดยการดำเนินงานของนายเสก บูรณวรศิลป์ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการ คณะจัดงานเจ้าหน้าที่ภาคีเครือข่ายการป้องกันและปราบปรามการทุจริต คณะโค้ชและคณะกรรมการบริหารชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ด สื่อมวลชน และเครือข่ายภาคประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการ นายเสก บุรณวรศิลป์ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการกล่าวว่า โดยกิจกรรมในวันนี้คือการประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 20 อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอเชียงขวัญ อำเภอโพชัย อำเภอหนองพอก อำเภอเมยวดี อำเภอพลทอง อำเภอศรีสมเด็จ อำเภอทวัดบุรี อำเภอจังหาร อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภออาจสามารถ อำเภอพนมไพร อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอหนองฮี อำเภอโพนทราย อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอปทุมรัฐ อำเภอจตุรพักตรพิมาน อำเภอโพชัย และอำเภอเสลภูมิ กิจกรรมในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปลุกจิตสำนึกให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ในการเป็นเครือข่ายการจับตามองและแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำการทุจริตในจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจะต้องมีการแจ้งข้อมูลการทุจริตให้แก่เครือข่ายภาคประชาชน ชมรมสตรอง และสำนักงานปปช.ได้ทราบ โดยร่วมเป็นกลุ่มมวลชนชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการร่วมกันป้องกันและการทุจริตต่อไป นายกุลภาคเดียวผู้อำนวยการสำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดประธานได้กล่าวว่า โครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โดยเน้นการเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแส เกี่ยวกับการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการของเจ้าหน้าที่รัฐทุกองค์กรในพื้นที่ ที่มีการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต โดยอาศัยเครือข่ายภาคประชาชนในการเฝ้าระวังการทุจริต และแจ้งข้อมูล เพื่อให้เจ้าหน้าที่สำนักงานป.ปช.ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยการแสวงหาข้อเท็จจริง และรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการออกเป็นเลขเรื่องกล่าวหาหรือเลขดำ และนำไปสู่การไต่สวนการทุจริต โดยทุกเรื่องที่มีการกล่าวหา จะต้องนำเสนอต่อคณะกรรมการป.ปช.ในการประชุม เพื่อมีมติในการชี้มูลความผิด และนำไปสู่การฟ้องคดีต่อศาลต่อไป ทั้งนี้ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมปลุกจิตสำนึก และส่งเสริมคนให้ทำความดี ให้เป็นแบบอย่างแก่สังคม ซึ่งหากทุกภาคส่วนนั้นได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนแนวคิดดังกล่าว ไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็คาดว่าจะสามารถบรรลุผลสัมฤทธิ์ในการป้องกันการทุจริต และสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตให้เกิดขึ้นได้
ที่มาร่วมในวันนี้ นะครับ กับโครงการของเรา ด้วยดีตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ
ใครขออนุญาตได้ชี้แจงแทนท่านก็แล้วกันในหัวข้อนี้นะครับ ดังนั้นในขณะนี้ก็จะขออนุญาต
มีการสร้างมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเยาวชน เขาเรียกว่าโครงการ
ออกไปอำเภอจังหารนะครับ หลายท่านออกไปทางจังหารคงจะเคยได้สัมผัสแล้วก็ได้เห็นนะครับ การจราจรอยู่ฝั่งซ้ายมือ เป็นหลักนะครับ ที่ฝั่งซ้ายมือเป็นหลักนะครับ แล้วก็ที่หยิบประเด็นมาวันนี้ก็คือเนื่องจากมีผู้ร้องเรียนเรามาเยอะมากครับว่าให้ไปแก้ปัญหาตรงนี้ให้หน่อย นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือ จริงๆมันเป็นฟุตบาทนะครับ ฟุตบาทแต่ไม่สามารถจะเป็นฟุตบาทได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีโต๊ะเก้าอี้มีคุถังกะละมังอะไรเต็มฟุตบาทไปหมดครับ ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่จะให้มีการแก้ไขครับ
หลวงต้องได้รับอนุญาตจากทางหลวง ผมดูแล้วลักษณะเป็นการวางของกีดขวางทางเท้า และการจอดรถกีดขวางการจราจร เรื่องนี้แก้ยากครับ มันต้อง ที่ตำรวจ สองทางหลวง แล้วก็อีกตำรวจทางหลวงและเทศบาล ถ้าจะ